ท้องแรกตอนนี้อายุครรภ์สิบแปดสัปดาห์แล้วแต่ยังไม่ค่อยรู้สึกลูกดิ้นเลยต้องกังวลไหมนะคะก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะคะว่าในเรื่องของความรู้สึกว่าลูกดิ้น เป็นความรู้สึกของแม่ไม่เกี่ยวกับเด็กนะเพราะว่าเด็กเขาดิ้นตั้งแต่เขาเริ่มมีชีวิตแล้วค่ะถ้าหากคุณแม่ได้รับการอัลตราซาวด์ทุกครั้งตอนที่ไปฝากครรภ์คุณแม่จะสามารถเห็นเลยว่าน้องมีการเคลื่อนไหวตัวตลอดเวลาหัวใจเด็กก็มีการเต้นตลอดเวลาเพียงแต่ว่าในอายุครรภ์ที่น้อยแน่นอนเด็กก็ตัวเล็กในอายุครรภ์ที่มากขึ้นเด็กก็ตัวโตขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นความแรงของการดิ้นของเด็กก็ขึ้นกับขนาดของเด็กทีนี้ขนาดของเด็กก็ต้องขึ้นกับอายุครรภ์ที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันด้วยนะคะแต่ถามว่าคุณแม่บางท่านอาจจะเริ่มรู้สึกลูกดิ้นเร็วเพราะว่าอะไรเพราะว่าผนังหน้าท้องเราอาจจะบางหรือน้องอาจจะดิ้นแรงเราก็เลยรู้สึกเร็วแต่ว่าคุณแม่บางท่านอาจจะรู้สึกช้าอาจจะเป็นเพราะว่าลูกเรามีนิสัยดิ้นแบบขลุกขลิกนะคะดิ้นไม่ได้แรงมากหรือคุณแม่อาจจะมีผนังหน้าท้องที่เยอะนิดนึงก็เลยทำให้น้องต้องใช้แรงเยอะในการดิ้นให้คุณแม่รู้สึกนะคะแต่ว่าถามว่าลูกดิ้นไหมลูกดิ้นอยู่แล้วแต่ว่าจะถามว่าคุณแม่ส่วนใหญ่ค่ะจะเริ่มรู้สึกลูกดิ้นเมื่อไหร่ ถ้าหากว่าเอาตามทฤษฎีนะส่วนใหญ่แล้วคุณแม่จะเริ่มรู้สึกลูกดิ้นส่วนใหญ่หมอใช้คำว่าส่วนใหญ่ก็คือประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนท้องอ่ะจะเริ่มรู้สึกลูกดิ้นที่อายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบสี่ สัปดาห์ขึ้นไปก็คือหกเดือนขึ้นไปนั่นเองแต่คุณแม่บางท่านอาจจะรู้สึกเร็วกว่านั้นก็คืออาจจะเริ่มรู้สึกตั้งแต่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สัปดาห์หรือว่าช่วงห้าเดือนก็เริ่มรู้สึกซึ่งรู้สึกเร็วก็ดีค่ะรู้สึกเร็วแล้วก็สัมผัสลูกได้เร็วขึ้นถูกไหมคะแต่สำหรับคุณแม่ท่านไหนที่อายุครรภ์ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ สัปดาห์แล้วยังไม่รู้สึกลูกดิ้นน่ะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะเพราะว่าเราคือคนปกติส่วนใหญ่นั่นเองนะคะแต่ถ้าหากคุณแม่ท่านไหนก็ตามอายุครรภ์เกิน ยี่สิบสี่ สัปดาห์ไปแล้วนะคะแล้วปรากฏว่ายังไม่รู้สึกลูกดิ้นเนี่ยคุณแม่อาจจะต้องจับสังเกตนิดนึงเพราะว่าในอายุครรภ์ยิ่งเยอะขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราจะสามารถบอกได้ว่าลูกของเรานะคะยังมีสุขภาพดียังปกติสุขได้เนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องอาศัยการสังเกตลูกดิ้นเนี่ยแหละค่ะซึ่งถ้าหากว่าคุณแม่ที่มีผนังหน้าท้องค่อนข้างเยอะอาจจะสังเกตลูกดิ้นได้ค่อนข้างยากตรงนี้เราก็จะต้องสังเกตให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ลองจับความรู้สึกแล้วถ้าหากว่าเรานะคะได้รับการอัลตราซาวด์ในช่วงที่ไปฝากครรภ์เนี่ยช่วงที่เราเห็นจากภาพอัลตราซาวด์ว่าน้องดิ้นให้คุณแม่ลองจับความรู้สึกในตอนนั้นดูว่าอ๋อตอนที่เราเห็นลูกดิ้นในภาพเนี่ยท้องเราอะเรารู้สึกยังไงแล้วเราก็เอาความรู้สึกนั้นนั่นแหละค่ะไปจับสังเกตที่บ้านนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วหลังจากที่เราเริ่มรู้สึกลูกดิ้นครั้งแรกได้เนี่ยหลังจากนั้นเราจะเริ่มรู้สึกลูกดิ้นได้ง่ายขึ้นเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเด็กก็โตขึ้นทุกวันเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นการดิ้นของเด็กก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะการสังเกตก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆนั่นเองแต่สำหรับคุณแม่นิทรานะคะที่บอกว่าเพิ่งจะสิบแปดสัปดาห์เองนะคะยังไม่รู้สึกลูกดิ้นหมอก็ขอให้ เรียกว่าสบายใจไว้ก่อนก็แล้วกันว่าเราเป็นคนส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่ถ้าคุณแม่ยังไม่เคยอัลตราซาวด์เลยนะ ยังไงหมอก็แนะนำค่ะ ว่าควรที่จะไปอัลตราซาวด์อย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะ อย่างน้อยจะได้ confirm ในเรื่องของอายุครรภ์แล้วก็กำหนดคลอดของน้องก่อนเลยนะคะ อืม แล้วก็อันที่สองค่ะ มันก็จะได้เป็นตัวที่ยืนยันว่าการที่เราไม่รู้สึกลูกดิ้นเนี่ย น้องยังมีชีวิตอยู่จริงๆนะ น้องยังแข็งแรงจริงๆนะ เพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาถูกไหมคะ แล้วเราก็ยังรู้สึกสัมผัสด้วยตัวเองไม่ได้ เราก็จำเป็นจะต้องใช้อัลตราซาวด์ในการที่จะประเมินในเรื่องของสุขภาพของเด็กในครรภ์นั่นเองค่ะ ในอายุครรภ์ที่น้อยๆนะคะ